สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้อง กะบรรยากาศยามค่ำนะครับ นี่ ปู่เดินรอบรถครับ สำรวจ ก่อนที่สินำเข้าไปในบ้านนะครับ พี่น้อง ไปให้พวกแม่ใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นผูกแขนให้นะครับ เป็นสิริมงคลนะครับ ให้รถน้องก้าวหน้าพารวย <laughs> ดุกดิก <laughs> คือดุกดิกเคยช่วงฮ้อนๆ นะครับ ดุกดิกเพิ่น <laughs> ดุกดิกเพิ่นเคยเข้าไปนอนในบ้านนะครับ ไปตากแอร์ในบ้านช่วงอากาศร้อนๆ แล้วน้าก็อยู่บ้านนะครับ เพิ่นก็เลยคุ้นกันนะ เวลาน้าออกมาบ่ได้เพิ่นก็สิทักทาย ในตู้กับข้าวพุ้น งามแฮงปู่วะ <laughs>
มีบ่มีก็ออกเนาะ
มีบ่มีก็ออกไว้ก่อนล่ะเนาะ
บ่มีเงินที่สิได้ออกเขาก็ว่าคือเก่า
เออ แม่น
ก็บ่ชัวร์เนาะ
ก็ติดหนี้ก็ใช้เงินคือเก่า
เออ
ก็ใช้เงินก็เงินคือเก่า
โอ้ย ใหญ่กว่ายางน้ำกรด
<laughs> คนหนึ่งก็สิถือกล้องย่างนำก้นอย่างเดียวเลย
ย่างนำก้นยังบ่พอ เดี๋ยวเอาใส่หัว
ย่างนี้กล้องไป
เอา เครื่องมีบ่
มันเป็น ถ้าบ่มีเฟืองเป็นเรื่องผิดปกติ
เดี๋ยว 6 โมงสิขี่เข้าไป
เจ้าไปถ่าย ไอ้ โอ้ เจ้าไปสวดอภิธรรมหรอบ่
ค่อยแต่ว่านี่
เอาไปให้สวดนำเด้อ
เขาบอกงานเลยคือเบอร์การอยู่เฮือน
การเอามาแล้ว
เอามาแล้วบ่
มื้อใดแม่ใหญ่เตรียมไปสอน
มื้อเช้านี่นะเขาออกมา
ทั้งว่าเขาเฮ็ดบุญนำ
มาแลงเนาะ มาแลงเดี๋ยวเขาสิเข้าไปเด้อ
บ่ฮู้
มาแลงเด้อ
เออ
ต้มไก่ไว้ถ่าติล่ะ
ก็ต้มไปจังซี่แหละเนาะ
เมื่อยบ่ไหว บ่ได้นอนเบิดคืน
โอ้ย บ่ต้องกิน บ่ต้องกินดอกต้มไก่นั่น กินแต่
กินแต่เครื่องดื่ม เป๊ปซี่หมู่นั่น
น้อยก็ได้
เออ
กินน้ำลำไย
เอาให้ตวง
น้ำลำไย มา มา มา
บรรยากาศครับพี่น้อง ยามค่ำ ฝนรินเบิดมื้อครับ รินแบบคือกันกับพายุเข้าเลยนะครับ แต่ว่าพอบ่าย 2บ่าย 3มาก็
เรามาชมรถใหม่
หยุด นะครับ
ทีมหลังบ้าน
เข้าไป
เออ เราก็เป็นหนึ่งในทีมหลังบ้านแล้วก็มาชื่นชม
68เนาะ
ออกแบบนี้ล้วนแล้ววะ
แต่ว่าหาหนึ่งอยู่
5168
เออต้องออกแบบนี้ล้วนแล้ววะ
ออกแบบนี้แล้วก็
ออกแบบนี้เขาจะสิว่ามีเงินแม่นบ่
เขาก็ว่ามีเงิน
เอาออกจักรยานล่ะ
ออก
บ่ส่ง
เก่าๆ
โอ้ยจักรยานสิจะออกหยัง
กระดอกเก่าๆเขายังมันก็เขาว่าบ่มีเงิน
เขาก็ว่าบ่มีเงินเนาะ
ต้องออกแบบนี้ มีหรือบ่มีก็สร้างออกแบบนี้ไว้ก่อน
ออกไปก่อน เขาก็จะว่าบ่มีเงินมันบ่ได้ออกเนาะ
เออ
ไปก็สิให้
แม่นแม่น
เขาก็คิดไปก่อนล่ะเนาะ เขาบ่ฮู้ดอกว่ามีบ่มี เขาเห็นออกมาเขาก็ว่ามีแล้วล่ะ
เขาว่ามีเงิน
ตำรวจขนาด มันสูงดีเนาะคนว่า
สูงที่แล้วมัน เรียนมวน
ขี่ไปหลายๆปี
มันจักน้ำบ่ท่วมเนาะ
ขี่ไปหลายๆปีมัน
มันก็เตี้ยลง
เตี้ยลงไหม
มันมีหมองเตี้ยลงดอก
มันสิไปเตี้ยลงแนวใด
เขาบ่หลุดลง
ใช้เวลาโดนมันก็ค่อยๆเตี้ยลง
มันหนักเด้
ซื้อสูงๆไว้ดีแล้ว
เห็นบ่
เก่าเนาะ
เห็นบ่โรดีนางมันซื้อแต่โดนแล้วมันก็เลยเตี้ยลง
เออ
ซื้อหลายปีแล้ว
ตายคนละสีไป
โอ้ย ได้ให้เนาะ
ไปนอไปนอไปนอ ไปนอเดี๋ยวนี้ บรรยากาศยามค่ำๆ
หยุด
เวลาค่ำๆนี่คือเวลาของทีมหลังบ้านรวมตัวครับ
มื้อนี้ทีมหลังบ้าน
รวมตัว
บ่มีมือหยังเดี๋ยวนี้มื้อนี้
มื้อนี้ รวมตัวแสดงความยินดีนะครับกับรถ
ว่าอยากนอนเหรอได้ข่อยสิอาบน้ำนอนเหรอ
น้อง ก้าวหน้าพารวยนะครับ
มาเบิ่ง
มื้อนี้บ่มีมาไล่ทีมหลังบ้านนะครับ พี่น้องแต่ว่ามีสิ่งดีๆนะครับ
เป็นความยินดี
เพิ่มเข้ามาให้กับทีมหลังบ้านนะครับเป็นสมาชิกครอบครัว
เบิ่งเนี่ยแบบว่าส่งบ่
มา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 
นะครับ เป็นสมาชิกครอบครัวทีมหลังบ้านนะครับน้องก้าวหน้าพารวยครับ
ทีมงาน
มาแล้ว
กำลังออกมาใหม่
พ่อขุนช้าง
เออ
<laughs>
นี่แหละเขาว่าเฒ่าแก่เขาว่าเฒ่าแก่ได้เลย
ลูกบุญสาวว่ามันเป็นเศรษฐี
ตั้งให้โลกบ่
อะไรก็บอกเกินไป
มันก็เลี้ยงงัวอยู่ประจำ ขายเบี้ยไปเฮ็ดหยังหลาย
มื้อแลงนี่ละ
ฮะ มาเส้นนี้นี่
บ่
เขาเขียวก็มาบ้าน
เข้าบ้านให้ผู้เฒ่าผู้ก่อนเลย อาจารย์บุญหนุนว่างมื้อใดก็จั่งค่อยไปให้เพิ่น
ฉะนั้น
เจิมให้
จะเจอใหม่
จั่งค่อยไปเจิมพระเจิม ผู้หลักผู้ใหญ่ก่อน
โอ้ยเฮาเตือนได้เบิดล่ะ
แม่ผูก ให้แม่ผูกแล้วนะครับ
ว่าสิหมานบ่
หายไปนาน
โอ้ตัวแกเอ๊ะ
หายไปนานนะ
ไทยหัวพ่อ กำลังกินทุเรียน
หายไปนานนะ
เป็นโรค
เป็นโรค
เอ้าทำไมไม่ออกศรีสะเกษ
เอ้าออกแถวนี้ถ้าเกิดสมมติ เราจะโดนยึดเขาก็หาเราเจอสิเราต้องไปออกที่ไหนสิ
ไปออกที่ไสเขาก็หาเจอเมื่อสมัยสูง
โอ้ย ถ้าสิให้เขายึดนั่นบ่ อยู่ ฮอดภาคใต้เขาก็มาได้ว่ามาบ้านอุ๋งอิ๋งน่ะ
ขอบคุณค่ะเล็บดีเป็น
ไผสิบ่อยากมา
พอดีแม่หน่อยเป็นคนแนะนำ ขอไปซื้อรถนั่น
เป็นเซลล์ที่แม่หน่อยแนะนำมานะครับ ก็เลยเป็นเซลล์ทาง พิษณุโลกนะครับ ก็เลยได้รถ
ใกล้
จังหวัดพิษณุโลก ศูนย์พิษณุโลกนะครับ
ทุกวันนี้
นะ
จาก
ก็ขอบคุณ ทุกคำอวยพรนะครับ พี่น้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจคอมเมนต์เข้ามาอวยพรนะครับเขาคอมเมนต์เข้ามาร่วมแสดงความยินดีนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้ สมหวัง ดังใจนะครับ ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตและครอบครัวของพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเหมือนกันนะครับ ให้อยู่ดีมีแห้ง เดินทางไปมาปลอดภัยไปอย่าข้ามาอย่าของขนเงินขนทองเขาบ้านเขาซองเด้อ ให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานนะครับ ปังปังหมันหมานไปนำกันนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ